ปลดล็อกสกินทองใช้งาน YouTube บนคอมพิวเตอร์ได้เทพมากขึ้นด้วยคีย์ลัดกดแบบไม่ต้องง้อเมาส์วันนี้เนี่ยพลอยจะมาแจก 10 คีย์ลัดด้วยกันค่ะ 1. กดปุ่ม F คือ Full Screen สำหรับการเปิดหรือปิดการเล่นหน้าจอแบบ Full Screen 2. กดปุ่ม M คือการมิวสำหรับเปิดหรือปิดเสียง 3. กดปุ่ม C คือ caption สำหรับการเปิดหรือปิดใช้งานคำบรรยาย 4. กดปุ่ม J สำหรับถอยหลังวิดีโอ 10 วิ หรือว่ากดปุ่มลูกศรซ้ายสำหรับถอยหลังวิดีโอ 5 วิ 5. กดปุ่ม L สำหรับเดินหน้าวิดีโอ 10 วิ หรือว่ากดปุ่มลูกศรขวาสำหรับเดินหน้าวิดีโอ 5 วิ 6. กดปุ่มลูกศรขึ้นสำหรับเพิ่มเสียง 7. กดปุ่มลูกศรลงสำหรับลดเสียง 8. กดปุ่ม Shift แล้วตามด้วย P คือ Previous ไปยังวิดีโอก่อนหน้าใน playlist 9. กดปุ่ม Shift แล้วตามด้วย N คือ next ไปยังวิดีโอถัดไปใน playlist แต่ถ้าไม่มีเนี่ย YouTube ก็จะเล่นวิดีโอที่แนะนำแทนค่ะ และ 10 กดปุ่มตัวเลข1ถึง9เพื่อข้ามไปยัง 10% ถึง 90% ของคลิปวิดีโอนั้น อย่างเช่นพลอยกดปุ่ม 5 นะคะ ก็คือจะเข้าไปที่ครึ่งของวิดีโอนั้นค่ะ เท่านี้นะคะเราก็สามารถท่องโลก YouTube ได้แบบเซียนๆ โดยไม่ต้องงอเมาส์ไม่ต้องงอการคลิกให้ลำบากแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าใครเนี่ยลองใช้แล้วผลเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพลอยได้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยมีทริคลัดมีคีย์ลัดเนี่ยก็อย่าลืมแชร์มาให้พลอยได้นะคะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยพลอยจะมีทริคอะไรดีๆเจ๋งๆมาแนะนำอย่าลืมติดตามในช่อง ceemeagain นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวไปดู YouTube ก่อนละค่ะบ๊ายบาย